ตอนนี้ ญาติโยมมาจริงๆช่วงนี้มันเป็นช่วงคอร์สเนาะ แต่ก็ ไม่ค่อยมีคนมาสักเท่าไหร่ แต่ช่วงหลังนี้ที่สังเกตนะอย่างคราวที่แล้ว คอร์สที่พระอาจารย์ทรงศิลป์จัดก็มีมาน้อย รู้สึกว่าสิบ สิบสองคนมั้ง ส่วนคอร์สที่หลวงพ่อ จัด ก็มี ประปรายคือไม่ได้อยู่เต็มคอร์ส บางทีก็มาก่อนคอร์สแล้วก็ ยังไม่ครบคอร์สแล้วก็ออก บางที ถึงเวลาที่อยู่ในคอร์สแล้ว โยมมาแล้วก็ออกไปหลังคอร์สก็มีคือ <laughs> ไม่ได้อยู่ในล็อก <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าบางทีมันเป็นจังหวะเวลาว่างไม่ตรงกัน บางทีโยมก็อยากมาแต่อาจจะติดงานอะไรพวกนี้ ทีนี้ แนวทางที่หลวงพ่อจัด คอร์สเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือเน้นสติล้วนๆนะ แต่ว่าสติมันไม่ได้เจาะจงว่าแค่ รู้กายเคลื่อนไหว แต่เน้นไปในทางของความรู้สึกตัวคือให้รู้ตัว ให้รู้ให้ชัด ให้รู้ให้จริงนะ เรียกว่ารู้กันให้ถูกตัวทีเดียว เพราะที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ จะรู้ไม่ถูกตัว ทั้งๆที่บอกว่าให้รู้ตัว แต่รู้ก็ไม่ถูกตัว นะ หลวงพ่อจะยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นความแตกต่างระหว่างที่ การรู้ถูกตัวกับรู้ไม่ถูกตัวนะ สมมุติว่าตอนนี้ที่กำลังนั่งอยู่เนี่ยนะสมมุติว่าไม่ใช่สมมุติหรอกตอนนี้จริงๆเลยก็คือนั่งอยู่ โดยหลักของความรู้สึกตัวก็คือต้องรู้ตัวว่าตัวเนี่ยตัวเราเนี่ย กำลังนั่งอยู่ อย่างนี้ก็รู้ถูกตัว นะ เพราะว่ามีสภาวะก็คือมีรูปนะมีร่างกายมีกายนั่งอยู่จริง แล้วก็รู้จริงๆนะไม่ใช่คิดนะไม่ใช่คิดรู้ แต่รู้ จริงๆคือไม่ใช่คิด รู้ตัว นั่งอยู่ก็รู้ว่านั่งอยู่ ถ้ารู้ถูกตัวก็หมายความว่า ตัวเนี่ยก็จะเป็นสิ่งถูกรู้ แต่รู้ไม่ใช่เรารู้ นะแต่ที่ปฏิบัติเนี่ย มันเหมือนกับว่า ตัวนั่งอยู่ใช่แล้วถูกต้อง แต่เวลารู้เนี่ย ก็จะเป็นเรารู้ ตรงนี้มันผิดตรงที่เรารู้ นะ แต่ถ้าให้ถูกคือรู้ตัวรู้โดยไม่มีผู้รู้ ลึกนะตรงนี้ <laughs> ลึกมากเพราะว่ากว่าจะเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ยจากประสบการณ์เนี่ย หลายปีทีเดียวเลยนะหลายปี แต่เวลาพูดเนี่ยพูดถูกหมดนะบอกว่าเออเนี่ยรู้ตัวอยู่นะรู้ตัวอยู่นะ แต่พอเอาเข้าจริงอ่ะมีเราเป็นผู้รู้ แต่ถ้าให้ถูก ต้องไม่ใช่เราเป็นผู้รู้ แค่นี้ก็บางทีก็เริ่มงงแล้วใช่ไหมคนใหม่ๆเลยบอกอะไรอีกวะ กูปฏิบัติมาตั้งหลายปีกูว่ากูเข้าใจหมดแล้วนะเนี่ย แต่ทำไมยังไม่ยังไม่ถูกอีกก็ไม่ถูกก็เพราะว่ามีตัวมีตนเป็นผู้รู้ไง ทีนี้วิธีที่จะให้เข้าถึงว่า เออมันเป็นตัวตนเป็นผู้รู้หรือเปล่าหรือว่ารู้โดยไม่มีตัวตน เราก็ต้องมาสนทนาต้องมาพูดคุยกัน ส่วนใหญ่หลวงพ่อก็จะสนทนาจะพูดคุย เช่น มีการถามว่าเอาตอนนี้รู้ตัวไหม รู้สิทำไมจะไม่รู้ หลวงพ่อก็ถามต่อเอาแล้วใครรู้อ่ะ ก็ผมมาสิเป็นคนรู้เนี่ยเห็นไหม ผมเป็นคนรู้เลยเจ้าตัวบอกว่าผมเป็นคนรู้เลย <laughs> หลวงพ่อก็ไล่ไปเรื่อยๆเอาไหนไหนตัวผมตัวผู้รู้อยู่ไหนอ่ะ ก็บอกนี่ไงนี่ไงตัวผู้รู้ เราบอกใช่เลย ไอ้ตัวนั้นน่ะเป็นเป็นตัวสิ่งถูกรู้นั่นน่ะ <laughs> ก็ไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือหลวงพ่อต้องการเน้นให้เข้าถึง สภาวะธรรมที่แท้จริง ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะหลงเนาะหลงหลงคือหลงรู้ ว่าไอ้ที่รู้รู้แล้วอะ ว่า มันเป็น เป็นการรู้ที่ถูกต้องแต่พอ สัมภาษณ์พอตอนเช็คอย่างเงี้ยปรากฏว่ายังรู้ไม่ถูกต้อง ทีนี้รู้ให้ถูกต้องเนี่ยมัน มันยากหลวงพ่อก็ต้องอาศัยประสบการณ์ทีเนี้ยประสบการณ์คือนอกตำรานะ เพราะตำราเวลาเราอ่านตำราเนี่ยเราไปหมายเอาว่าตำราเขียนแบบนี้ต้องหมายถึงอย่างนั้น ตำราเขียนแบบนี้ต้องหมายถึงอย่างนั้นคือเราต้องไปแปลความตำราอีกทีหนึ่ง การแปลความเนี่ยคือใช้ความคิดเนาะคิดนึกปรุงแต่ง อ่ะก็แปลออกมาเพราะนั้นการแปลเนี่ยมันก็ต้องแปลด้วยความเป็นตัวตนไปแปลนะมันก็เลยเข้าไม่ถึงธรรมะ แต่ทีนี้การเข้าถึงธรรมะเนี่ยเราต้องสังเกตแบบนี้ตรงนี้มันเป็นเรื่องของการสังเกตเป็นปัจจตังเป็นเฉพาะตัวอย่างหลวงพ่อมีประสบการณ์เนี่ยอย่างเช่นอ่ะ ตอนที่เรามาฝึกรู้สึกตัวใช่ไหมต้องเอาตัวเรามาฝึก ฝึกอะไรเช่นฝึกกายเคลื่อนไหวเนาะ ก็คือ เจตนาที่จะให้ร่างกายเคลื่อนไหวโดยการเดินก็ดีโดยการยกมือก็ดีอันเนี้ย มันเจือไปด้วยการจงใจการเจตนาการพยายาม คือมีการจงใจ แล้วก็ให้ร่างกายมันเคลื่อน พอเคลื่อนแล้วก็บางทีถึงขั้นที่ขนาดว่าต้องเจตนารู้ด้วยนะ เจตนาที่จะรู้ว่าเออไอ้กายที่เคลื่อนไหวเนี่ยต้องตั้งใจรู้นะเราต้องรู้มันนะ ไอ้เนี่ยคือภาคการฝึก นะโดยที่ ยังไม่มีประสบการณ์เพียงพอก็เลยฝึกแบบนี้ แต่ถ้าเทียบกับ ประสบการณ์จริงก็คือ หลวงพ่อเคยยกตัวอย่างบ่อยๆว่า มีอยู่หลายครั้งหลายคราวเวลาในชีวิตประจำวันเนี่ยเวลาการมีการเดินเนาะเดินไปเดินมาเนี่ยอย่างหลวงพ่อเดินมาทำวัดอย่างเงี้ยสมัยช่วงที่ มีฝนตกแล้วมันลื่นนะ ทีนี้ระหว่างเดินเนี่ยมันลื่นใช่ไหม ปรากฏว่ามันลื่นดิลื่นล้มเลย ร่างกายกระเด็นปื๊ดไปเลยอย่างนี้ ตรงเนี้ยจะชี้ให้เห็นว่า ขณะที่มันลื่นเนี่ย มันลื่นแล้วก็ร่างกายมันเซแล้วมันล้มลงไปนะแล้วก็จะเกิดความรู้สึกความเจ็บความอะไรก็แล้วแต่ที่มันกระแทก ตรงเนี้ยมันเป็นประสบการณ์ตรง ประสบการณ์ตรงมันสอนอะไรมันสอนว่า ร่างกายที่เคลื่อนไหวเนี่ย มันเคลื่อนของมันเอง โดยที่ว่า ไม่มีเราเป็นผู้จงใจเป็นผู้เจตนาเป็นผู้กระทำ ตรงนี้มันเคลื่อนเองโดยเหตุปัจจัย แล้วก็เมื่อเคลื่อนแล้วมันเกิดการรับรู้ขึ้นมาเอง โดยที่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจ จงใจหรือพยายามจะรู้ มันรู้ขึ้นมาเองนะแล้วในระหว่างที่ลื่นล้มเนี่ยมันมีความคิด มันจะมีความคิดคือมันจะคิดนึกปรุงแต่งว่าจะล้มแบบไหนที่จะทำให้ร่างกายไม่เจ็บ จะเอาตรงไหนลงดีตรงนี้มันจะมีความคิดที่เร็วมากนะแล้วก็เมื่อกระแทกล้มแล้วมันก็เกิดสัมผัสรับรู้ขึ้นมามีความเจ็บนะมีความรู้สึก นะ แล้วมันก็สามารถ รับรู้ถึงว่า ก่อนที่จะล้มเนี่ยเฮ้ยมันมีความคิดนี่ มันมีหลงคิดเรื่องอะไรก็ไม่รู้บางอย่าง แต่พอล้มล้มแล้วเนี่ยมันก็ไปเห็นว่าเอ้ยความคิดพวกนั้นน่ะดับ ความคิดอันนั้นขาดไปเลยคือจบไปเลย ตรงเนี้ยมันเป็นประสบการณ์ตรงซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับตำรา แต่ประสบการณ์ตรงนี่แหละคือของจริง ของจริงก็คือว่า มันไม่ได้จำ ไม่ได้คิดไม่ได้พูดไม่ได้อะไรสักอย่างแต่มีเหตุการณ์ความสภาวะต่างๆเป็นความจริงล้วนๆเลยที่ไม่มีผู้กระทำทั้งการเคลื่อนไหวก็ไม่มีผู้กระทำทั้งการรู้ก็ไม่มีผู้รู้มีแต่รู้ด้วย ธรรมชาติ ธรรมชาติรู้ ตรงนี้มันจึงเกิดปัญญาขึ้นมาว่าโอ้ไอ้ธรรมชาตินี้เนาะ มันเป็นเช่นนี้มันเป็นเช่นนี้ มันเป็นเช่นนี้ยังไงก็เป็นเช่นอย่างที่มันปรากฏ ปรากฏแล้วมีแล้วหมดไปมีแล้วหายไปพรึบเดียวแค่นั้นนะหมดเลย ลองลองลองพิจารณาดูสิว่า ขณะที่ลื่นล้มนะคือก่อนลื่นล้มใช่ไหมก็ยังเดินปกติแล้วยังไม่มี พอมันลื่นล้มไปแล้วปื๊ด เอ้าจบไปหมดแล้ว จบไปหมดแล้วในพริบตาเดียวหมายความว่าเหตุการณ์เนี่ยสภาวะเนี่ยที่มีเนี่ย ที่เคลื่อนไหวก็ดีที่มีความรู้สึกก็ดีที่มีความคิดก็ดี ที่อะไรก็ดีทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันหมดไปอย่างรวดเร็ว มีแล้วหมดโดยที่ไม่มีใครเป็นผู้ทำให้มี แล้วก็ไม่มีใครเป็นผู้ทำให้หมด ตรงนี้มันจะเข้าใจเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งสามลักษณะเนี่ยเข้าใจในฉับพลันทันทีเลยว่าเอ้ย โอ้โหทุกอย่างเป็นทั้ง ความไม่เที่ยง มีแล้วหมดไปหายไปเป็นทั้งทุกขังคือทนสภาพของเหตุการณ์ให้มันทงคงที่ไม่ได้มันจะต้องแตกสลายหมดไปแล้วก็ ไม่ได้สั่งไม่ได้บังคับบัญชาไม่ได้ทำอะไรสักอย่างไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง มันก็หมดไป ตรงนี้มันจึงเกิดปัญญา พอเกิดปัญญาปั๊บเราก็ลองมาเทียบไอ้ภาคปฏิบัติมาเทียบ <laughs> กับภาคภาคปฏิบัติที่เราจงใจเจตนาทำเนี่ย มันคนละเรื่องเลย มันคนละเรื่องไอ้เจตนาจะทำเนี่ยทั้งเหนื่อยทั้งหนักทั้ง โอ้ย หนักไปหมดเลย แต่ประสบการณ์ตรงที่มันเป็นเองอ่ะเบาหวิว <laughs> เบาหวิวเบาขนาดตัวลอยไปได้อ่ะตอนที่ลื่นล้มอ่ะเบาหวิวหมดเลย ตรงนี้จึงเห็นความแตกต่างว่าการจงใจการปฏิบัติเนี่ยยังไม่ใช่ของจริง เพราะยังทำเขาเรียกว่ายังถ้าว่าไปแล้วก็คือยังมีตัวตนเนาะยังมีตัวเราเป็นผู้จงใจเป็นผู้เจตนาเป็นผู้กระทำเนาะเพราะมันสามารถเทียบได้อย่างชัดเจนว่าไอ้การที่ไม่มีตัวตนไม่มีผู้กระทำอ่ะ มันเป็นเช่นนั้น เพราะนั้นจึงเทียบให้เห็นเนาะที่ยกตัวอย่างนี้คือเทียบให้เห็นว่าการจงใจกระทำเนี่ยมันจังเจือไปด้วยความเป็นตัวตนคือมีตัวเราเป็นผู้ จงใจเป็นผู้กระทำ นะ แต่ว่าการที่มันเป็นเองตามธรรมชาติเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าไม่มีตัวตนไม่มีผู้กระทำใช่ไหม รวมถึงการรู้ด้วยไม่มีผู้รู้ก็หมายความว่าไม่มีตัวตนของใครที่เป็นผู้รู้มีแต่การรู้ เห็นเห็นความแตกต่างไหมตอนหัดฝึกหัดมันมีลักษณะว่าเฮ้ย มีเราเป็นคนรู้นี่นะมีเราเป็นคนรู้ แต่พอมันเป็นเองก็จะเข้าใจได้เลยว่า ไม่มีเราเป็นผู้รู้ เพราะว่ามันไม่ได้ตั้งใจที่จะรู้ไงแต่มันก็รู้ของมันเอง ตรงนี้แหละมันถึงทำให้เกิดปัญญาที่สามารถเข้าใจเรื่องธรรมะ เพราะนั้นธรรมะเนี่ยของจริงมันไม่ได้อยู่ในตำรา ของจริงมันไม่ได้อยู่จากการใช้สมองคิด ของจริงคือ มันเป็นเองจริงๆพอเทียบได้ใช่ไหมอ่าทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้การปฏิบัติเราก็เรียกว่าเป็นผู้ที่มีความ สังเกต สังเกตบ่อยๆสังเกตต่อเนื่องนะไม่ว่าจะเดินไม่ว่าจะนั่งไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่ยังไม่หลับ ต้องมีความสังเกต สังเกตทั้งตัวเองสังเกตทั้งกายทั้งจิตเนาะทั้งความคิดทั้งความรู้สึกสังเกต กระบวนการทำงานของมันว่ามันทำงานเอง นะบางครั้งเนี่ยมันก็เห็นง่ายอยู่แล้วเช่นความปวดอย่างเงี้ยนั่งอยู่อย่างเงี้ย ถ้ามีการสังเกตก็จะพบว่าเฮ้ยมันปวดเองนะเนี่ย เออมันปวดเองนะเนี่ยแล้วก็สังเกตต่อไปเรื่อยๆโดยไม่เพ่งไม่จ้องคือสังเกตแบบ จะเรียกว่าชำเลืองก็ได้แอบดูนิดๆอะไรหน่อยๆเพื่อเพื่อเพื่อให้เกิดปัญญา ก็จะพบเห็นเลยว่าเออความปวดแต่เดิมมันเริ่มก่อตัวนิดเดียว เอาต่อมาเฮ้ยมันมากขึ้นเฮ้ยมันมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ ยังไม่เปลี่ยนอิริยาบถเนาะเพื่อการสังเกตเพื่อการศึกษา ก็ศึกษาให้มันจบกระบวนการของความปวดความเมื่อยไปเลย ทีนี้ ก็ต่อมาก็จะพบเห็นเลยว่าเอ้ยมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วในระหว่างที่มันมีความปวดเพิ่มขึ้นตรงเนี้ย มันก็จะมีความคิดปรุงแต่งก็เรียกว่าพูดพากในใจ มันก็จะพูดพากในใจคู่กับความปวดนั่นแหละหมายความว่ามันอธิบายเรื่องความปวด มันบอกว่าเฮ้ย เฮ้ยเริ่มปวดแล้วเว้ย เออเฮ้ยตอนนี้มันปวดมากแล้วนะเนี่ย โอ้โห จะเปลี่ยนท่าดีหรือไม่ดีนะ อันนี้ตอนนี้ความปวดมันก็กำเริบไปเรื่อยๆเนาะแต่ตัวพูดตัวพากมันก็คู่ขนานกันไปเลยมันเห็นความปวดเป็นยังไงมันก็พูดพากไปตามความปวดนั่นแหละ พอปวดมากๆไอ้ตัวพูดพากมันก็พูดไปว่า โอ้ยไม่ไหวแล้วมั้งพอก่อนดีกว่าอีกอันหนึ่งอีกอีกความคิดหนึ่งบอกเฮ้ยดูต่อดูต่อดูต่อดูมันดูที่ว่ามันที่ถึงที่สุดตรงไหน อีกอันหนึ่งไอ้ความคิดอีกอันก็บอกว่าเอ้ยพอเหอะพอเหอะการปฏิบัติแบบนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนหรอกเพราะว่าทำให้ลำบาก อีกอันหนึ่งบอกไม่เป็นไรทำเพื่อการศึกษาน่าเดี๋ยวก็จะรู้เองเลยว่ามันจะหมดปวดตอนไหนเห็นไหมความปวดมันมีอยู่เป็นสิ่งที่ถูกรู้ แล้วไอ้ตัวรู้เนี่ยไอ้ตัวรู้เนี่ยพอมันรู้อะไรมันก็พูดพากตามไปตับความปวดมันก็พูดพูดไปเรื่อยพูดพูด แล้วก็เมื่อถึงจุดหนึ่งมันจะรู้เลยว่าความปวดก็กลายเป็นความชาไปแล้ว แล้วมันก็พูดพากว่าเฮ้ยมันชาแล้วว่ามันเหน็บมากแล้วแต่ก็ปวดมันรู้สึกมันไม่ค่อยมีแล้วแต่มันชา มันเหน็บเออดูดูอีกหน่อยนึงดูอีกหน่อยนึง ดูไปจนกระทั่งสุดที่สุดของมันก็คือความปวดความชาหายไปหมดเลยก็เข้าสู่โหมดของปกติคือ ไม่มีปวดแล้วแล้วก็ไม่มีชาแล้ว แล้วไอ้ตัวพูดพากมันก็บอกว่าโอ้นี่ที่สุดแห่งทุกข์ของความปวดมันมามันมาจบตรงสุดตรงนี้เองนี่ ก็หมายความว่าเดิมมันไม่ปวดใช่ไหมแล้วมันปวดปวดปวดสุดท้ายมันก็หายปวดเอ้ามันกลับมาอยู่ที่เดิมอีกแล้วคือกลับมาอยู่ก่อนปวด ตรงนี้หลวงพ่อชี้อะไรก็คือจากการสังเกตก็จะเห็นอาการคือเห็นความปวดแล้วก็เห็นจิตที่มันพูดมันพากมันคิด เห็นไหมแค่ดูความปวดเนี่ยความปวดก็ถ้าในสติปัฏฐานสี่เขาเรียกว่าเป็นเวทนาใช่ไหมนี่แสดงว่ามีสติรู้เวทนา แล้วก็ขณะที่รู้เวทนามันก็มีจิตก็คือตัวที่พูดตัวที่พากรวมถึงอาจจะตัวที่หงุดหงิดรำคาญไม่พอใจเนาะก็เป็นสิ่งอาการที่เกิดในจิต ซึ่งเป็นธรรมะเป็นหมวด หมวดธรรม รวมแล้วแค่แค่สังเกตดูตรงเนี้ย มันก็ว่าไปแล้วก็คือรู้ทั้งกายที่นั่งรู้ทั้งความเจ็บความปวดรู้ทั้งความคิดเรื่องรู้ทั้งอาการที่อาจจะ หงุดหงิดหน่อยๆอะไรก็แล้วแต่แล้วรวมถึงเห็นสภาวะธรรมที่เกิดแล้วดับไปมีแล้วหมดไป ตกลงรวมแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีสติปัฏฐานสี่ครบแล้วในขณะตรงนั้น ที่มันมีก็เพราะว่ามันมีตัวสติ มีการพิจารณามีการสังเกตจึงเห็นตามความเป็นจริง ว่าเออทุกอย่างเนาะความปวดมันก็เป็นแค่อาการเป็นสักแต่ว่าปวด นะคือความปวดเนี่ยเหมือนถ้าเข้าใจด้วยปัญญาก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยความปวดนี่เป็นสิ่งที่เกิดเองเนาะ มันไม่มีใครเป็นเจ้าของนี่แล้วเวลามันดับก็ดับเองอ๋อมันก็ไม่มีใครทำให้ดับนี่รวมแล้วก็จะเข้าใจเรื่องความปวดว่าโอ้อันนี้มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วความคิดอ๋อมันก็คิดเป็นครั้งคิดเป็นครั้งเดี๋ยวก็เถียงกันเองในใจเนาะไอ้ความคิดฝ่ายโน้นก็ว่าอย่างนี้ไอ้ความคิดฝ่ายนี้มันก็ว่าอย่างนี้แต่มันก็เกิดต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะมันคิดกันคนละที คิดครั้งแรกดับไปคิดครั้งใหม่เกิดขึ้นคิดครั้งใหม่ดับไปคิดครั้งใหม่ต่อมาก็เกิดขึ้นเอ้ามันมีแต่เกิดดับเกิดดับเกิดดับอย่างเงี้ย นี่เนี่ยการปฏิบัติธรรมถ้ามีการสังเกตมีการพิจารณาแบบนี้ มันจะเกิดทั้งสติทั้งสมาธิและก็ปัญญาไปด้วยกันเลย แต่ถ้าเราปฏิบัตินะ นั่งเฉยปิดตาพริม ไม่รู้ไม่ชี้ไม่ต้องคิดไม่ต้องรู้อะไร อย่างนี้มันเป็นฌานฤาษี มันเป็นโมหะมันเป็นความหลงมันเป็นภพอย่างหนึ่งที่เข้าไปติดภพตรงนั้นภพอะไรภพของความสบาย สบายถูกใจพอใจก็เคลิ้มไปเรื่อย อย่างเงี้ยมันไม่เกินประโยชน์เลยไม่มีทั้งจะเรียกว่าไม่มีทั้งสมาธิไม่มีทั้งสติไม่มีทั้งปัญญามันเป็นโมหะหมดเลย เพราะนั้นพฤติกรรมแบบนี้ต้องเลิก <laughs> ต้องเลิก มันไม่ได้ประโยชน์เลยมันได้แต่ความหลงแล้วก็ไปติดพึงพอใจว่าโอ้นั่งทำสมาธิทีไรแล้วมีความสุขมีความสุข แล้วก็มีความสงบมันก็ถูกอะแต่ว่าสงบแบบไม่รู้ที่หลวงพ่อเทียนบอกว่าสงบแบบเนี้ย เป็นการสงบแบบไม่รู้คือไม่รู้ทางตาไม่รู้ทางหูไม่รับรู้ทางกายไม่รู้อะไรเลย แล้วจะเรียกว่าสงบได้ไง สงบที่แท้จริงคือต้องตื่นรู้ รู้ทางหูรู้ทางตารู้ทางจมูกคือรู้ทางอายตนะรู้ได้หมด แต่ มีสมาธิมีจิตที่ตั้งมั่น ตั้งมั่นเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ดูเนาะตั้งมั่นเป็นผู้ดูเป็นผู้รู้ คือตั้งมั่นอยู่แต่รับรู้อารมณ์ทุกอย่าง แต่ไม่ไหลไปเกาะกับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ได้แต่รู้แจ้งอยู่เนี่ย รู้แจ้งเสียงดังก็รู้อยู่ วุ่นวายถึงว่าตามองเห็นพลุกพลุกพล่านไปหมดเลยก็รู้อยู่ แต่จิตตั้งมั่นมีสมาธิมีจิตที่ตั้งมั่นก็รู้อยู่เห็นอยู่แต่ก็ไม่ไปหงุดหงิดไม่ไปรำคาญกับสิ่งพวกนั้นเพราะกำลังรู้อยู่ <laughs> ใช่ไหมเสียงจะดังจะปวดจะเจ็บจะเมื่อยก็รู้อยู่ แต่จิตก็ยังตั้งมั่นอยู่อย่างนี้เขาเรียกว่าสงบ สงบอย่างที่ถูกต้องแท้จริง สงบแบบเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพราะฉะนั้นมันจึงต่างกันลิบเลยว่าไอ้สงบแบบไม่รู้ไม่ชี้เนี่ย อันนั้นเนี่ยไม่ได้อะไรเลยเสียเวลาเปล่านะเกิดมาชาตินี้ถ้าไปติดในภพตรงนี้เหมือนกับว่า เกิดมาก็ตายเปล่า <laughs> ไม่ไม่เกิดวิชาไม่เกิดอะไรเลยนะแถมยังติดข้ามภพข้ามชาติอีกไปเกิดชาติหน้าใหม่ก็ติดอย่างนี้อีกก็ปิดตาหมายถึงว่าไม่รับรู้อะไรเหมือนเดิม สุดท้ายแล้วเป็นวัฏฏะสงสารเกิดมาทีไรก็ เกิดมาด้วยความไม่รู้ทั้งหมด แล้วเมื่อไหร่จะหลุดพ้นจากสิ่งพวกนี้ล่ะใช่ไหมถ้าไม่ปรับปรุงไม่แก้ไข เพราะนั้นต้องปรับปรุงแก้ไข ฟังใครฟังผู้รู้ ใครก็ได้ที่สามารถให้ธรรมะ ในทางที่จะหลุดพ้นหรือว่าสู่ความพ้นทุกข์ได้ฟังเขาไว้ แต่จริงๆอ่ะคนที่เขาไม่รู้เราก็ฟังได้นะฟังมาเป็นครูของเรา ว่าเออเขาไม่รู้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็น้อมเข้ามาใส่ตัวว่าตัวเองเป็นอย่างเขาหรือเปล่า ถ้าตัวเองเป็นอย่างเขาก็ก็ไม่ต้องไม่ต้องทำตามเขาไง ใช่ไหมเพราะที่เขาหมายถึงว่าเขาทำยังไม่ถูกเพราะมันบางทีมันพอจะ อ่านออกนี่ว่าเฮ้ยทำแบบนั้นไม่ถูกอ่ะเราก็รู้แล้วแต่เราไม่ต้องทำตามเขา หรือว่าแม้กระทั่งการฝึกสตินะสมมตินะ สมมติเราฝึกสติกับการไม่พูด ไม่พูดก็คือปิดปาก ก็มีสติอยู่รู้อยู่ว่าตอนเนี้ยไม่พูดนะ ก็มีสติรู้อยู่กับการไม่พูดเนี่ยจะเดินจะนั่งจะนอนก็รู้อยู่ว่าไม่พูดรู้อยู่รู้อยู่ พอมันทำท่าจะพูดอ่ามีสติรู้ทันมันก็เบรกกลางป้องเลย <laughs> ใช่ไหมไม่ทันพูดก็อ่ะโอเคสติมีกำลังมากก็เลยไม่พูด ก็ฝึกกับ รู้รู้อยู่กับการไม่พูดอยู่เนี่ยฝึกไปเรื่อยๆพอฝึกไปเรื่อยๆปั๊บเราจะเห็นแล้วว่าคนไหนพูดคนนั้นพูดดังคนนี้พูดค่อยคนนั้นเมามันมากโอ้ยจะเห็นหมดเลย อันนี้ก็เรียกว่าเห็นข้างนอกแล้วเห็นหมดเลยทำไมจึงเห็นชัดล่ะเพราะว่าตัวเองอ่ะมีสติมีกำลังแล้วมีสติตั้งมั่นตัวเองไม่พูดก็รู้อยู่พอคนอื่นคนอื่นพูดมันก็เห็นชัดสิ เห็นชัดเสร็จแล้วก็โอ้กลับมาเห็นตัวเองเออตัวเองก็ยังไม่พูดแต่ข้างในนะข้างในนะยังพูดโอ้โหพูดไม่หยุดเลย คือข้างในใจเนี่ย มันจะพูดตลอดเลยโยมถ้าโยมที่มีสติสมบูรณ์เนี่ยจะรู้เลยตัวเองเนี่ยพูดในใจเหมือนคนบ้า มันอยู่คนเดียวลองสังเกตอะเวลาไปปฏิบัติเดินคนเดียวอะ มันมีเรื่องราวมากมายที่มันพูดคนเดียวมันพากคนเดียว แต่บางทีอะเจ้าตัวไม่รู้ว่าพูดว่าพากว่าคิดก็เลยบอกว่าตัวเองไม่เห็นคิดอะไรแต่ความจริงอะมันคิดเยอะมากเลย แต่มันคิดเหมือนกับว่ามันเป็นการทำงานของของขันธ์ห้าเนาะ มันเป็นปกติธรรมชาติธรรมดาหมายความว่า คนที่ยังไม่ตายเนี่ยชีวิตไม่ตายเนี่ยมันจะต้องมีความคิดนึกปรุงแต่งตลอดเวลา คนตายเท่านั้นที่หยุดคิด เพราะนั้นเนี่ยคนที่ยังไม่ตายมันจะต้องคิด มีเหตุปัจจัยให้คิดมันก็ต้องคิดพูดพากไปเรื่อยแล้วก็จะเห็นสิ่งพวกนี้เขาเรียกว่าเห็นในจิตนะจิตเห็นจิตอ่ะคือเห็นข้างในเห็นความคิดก็ได้แต่เห็นไม่ต้องห้ามไม่ต้องทำอะไรคือทำอะไรไม่ได้ด้วยเพราะว่ายิ่งห้ามมันก็เป็นความคิดใช่ไหมไอ้การห้ามเนี่ยมันเป็นความคิดตัวใหม่คิดที่จะไปหยุดความคิดตัวนั้นอันนี้ก็คือคิด เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปทำอะไร รู้มันอย่างเดียวแล้วรู้ก็ไม่ต้องจงใจรู้ไม่ต้องเจตนารู้คือรู้เท่าที่มันรู้ได้ ให้มันเป็นรู้อย่าง ธรรมชาติแค่นี้ถึงขั้นนี้การปฏิบัติธรรมเนี่ยจะสนุกแล้วจะแบบมันแบบมันสนุกมากเพราะอะไรเราไม่ต้องใช้กายต้องมาทำ ทางกายให้มันหนักให้มันหน่วงพิจารณาทางจิตเลย ก็จะเห็นโอ้จิตปรุงแต่งมันก็เป็นเช่นนั้นมันเป็นเช่นนั้นมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองมันก็เกิดในจิตอ่ะจิต เขาเรียกว่าไอ้จิตปรุงแต่งอ่ะจิตเกิดอ่ะนะจิตคิดมันก็เกิดในจิต แต่จิตอีกอันหนึ่งมันจิตที่ไม่เกิด ฟังยากเนาะไอ้จิตที่คิดอ่ะเขาเรียกว่าเป็นจิตที่เกิดเมื่อเกิดแล้วมันก็ต้องดับ แต่มันมีจิต ที่ไม่เกิด อยู่ตรงนั้นแหละก็เป็นจิตที่เป็นความว่างเปล่าเป็นความไม่ปรากฏอะไร มันเป็นพื้นอยู่แล้ว พอความคิดเกิดปั๊บเอ้าไอ้จิตที่ไม่เกิดเนี่ยมันมีความรู้มันก็เลยสามารถไปรู้จิตที่เกิดได้ เอาพอจิตเกิด ไอ้จิตที่ไม่เกิดเนี่ยมันก็รู้ได้ว่าเอาอันนี้เกิดแล้ว พอจิตเกิดดับไอ้จิตรู้มันก็รู้ว่าไอ้จิตเกิดดับแล้ว เอ้าตกลงทั้งจิตเกิดทั้งจิตไม่เกิดเอ้ามันอยู่ที่เดียวกัน แล้วก็มันก็รู้ของมันเองไอ้เกิดก็เกิดดับของมันไปไอ้จิตไม่เกิด มันก็ไม่ต้องดับมันก็ได้แต่รู้ตรงนี้จะเข้าใจธรรมชาติสองประเภทขึ้นมาว่า ธรรมชาติธรรมชาติประเภทหนึ่งคือประเภทเกิดดับ ธรรมชาติประเภทหนึ่งประเภทเกิดไม่ดับแต่มันก็อยู่ในที่เดียวกัน ตรงนี้แหละก็สามารถเข้าใจเรื่องทุกข์และความพ้นทุกข์ เพราะอะไรทุกข์ก็คือสิ่งที่เกิดสิ่งที่ดับ แต่พ้นทุกข์คือไม่ทุกข์ก็คือสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับมันก็อยู่ในที่เดียวกัน หลวงพ่อคำเขียนนะท่านจึงได้เทศให้พวกเราฟังบ่อยๆว่าในทุกข์ก็มีความไม่ทุกข์ ในโกรธก็มีความไม่โกรธก็คือนี่แหละความไม่โกรธก็คือจิต หรือว่าใจก็ได้ มันเป็นความไม่เป็นอะไรเลยได้แต่รู้ แต่สิ่งที่เกิดที่ดับอันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่จิตหรือว่าหรือว่ามันก็ไม่ใช่ใจ เพราะมันเป็นธรรมะคนละประเภทกัน เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเข้าใจตรงนี้มันไม่มีเราต้องทำอะไร ทำไมใช้คำพูดอย่างนี้เพราะว่ามีปัญญาเข้าใจหมดแล้วว่า ความจริงอ่ะสัจธรรมแท้เนี่ยมันไม่มีเรา มันไม่มีตัวไม่มีตนมีแต่สภาพธรรมะที่เกิดนะมีแต่สภาพธรรมะฝ่ายเกิด แล้วก็ดับแล้วก็ธรรมะฝ่ายไม่เกิดและไม่ดับมันเป็นของคู่ขนานกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นจะเดินจะนั่งจะนอนจะยกมือสิบสี่จังหวะมันไม่ใช่เราเดิน ไม่ใช่เรายกมือสิบสี่จังหวะไม่ใช่เราทำแต่มันเป็นสภาพธรรมะก็คือ อันนี้เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่ากายใช่ไหม กายไม่ใช่เรา เวทนาความเจ็บความปวดเมื่อเดินแล้วความเจ็บความปวดเกิดขึ้นเอ้าเมื่อมีปัญญามันก็จะรู้เลยว่าอันนี้ก็ไม่ใช่เรา ความคิดความนึกเอ้ามีปัญญารู้จักแล้วนี่ว่าไอเนี้ยก็ไม่ใช่เรา ความสบายความไม่สบาย รู้จักมาแล้วนี่อ๋ออันนี้ก็ไม่ใช่เราความโล่งความโปร่งความ ละเอียดแค่ไหนก็ตามเอ้ามันก็ไม่ใช่เรา ความหนักความทึบเอ้ามันก็ไม่ใช่เราสุดท้ายก็เห็นถูกต้องตามความเป็นจริงว่าทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่เรา นี่คือการปฏิบัติธรรมสู่ความพ้นทุกข์มันต้องเดินบนเส้นทางแบบนี้ แต่กว่าจะถึงจุดนี้ได้ก็ต้องทำความเพียรเริ่มต้นจากความหลงก่อนก็คือมีเราเป็นผู้ปฏิบัติ เริ่มต้นนะจากความไม่รู้เนี่ยจากอวิชชาเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากมีตัวมีตนมีเรา แต่พอปฏิบัติไปพิจารณา จนเกิดปัญญาแจ่มแจ้งเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดได้มันก็เกิดด้วยตัวมันเอง มีเหตุปัจจัยให้เกิดมันก็เกิดมีเหตุปัจจัยให้ดับมันก็ดับ ส่วนธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับก็มีอยู่แล้วไม่ต้องไปทำอะไรเพราะมันไม่เกิดไม่ดับอยู่แล้วทำให้มันเกิดมันก็เกิดไม่ได้ทำให้มันดับมันก็ดับไม่ได้เพราะมันเป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับด้วยตัวมันด้วยธรรมชาติอันนั้นเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย หลวงพ่อยังมองนะว่าผู้ใดก็แล้วแต่มีความปรารถนาในปัจจุบันชาตินี้ ให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์จริงๆจะต้องมีความตั้งใจจริงๆไม่ใช่ว่ามาเข้าวัดมาแค่อย่างนั้นอย่างนั้นหรือว่ามาบวชแค่อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ยมันไม่เป็นคนจริง ถ้าเป็นคนจริงเนี่ยจะต้องฝึกตน ฝึกตนจริงๆฝึกให้เกิดสติสมาธิปัญญาฝึกจริงๆลงทุนหน่อยแต่เมื่อเข้าใจแล้วมันไม่ต้องลงทุนอะไรเพราะเข้าใจถูกหมดแล้วว่า จริงๆอ่ะ อาการอะไรที่เกิดขึ้นเราไม่ว่าจะเป็นความแก่ความเจ็บความตายที่มันปรากฏขึ้นที่เขาเรียกกันว่าเกิดแก่เจ็บตายอ่ะ เมื่อเข้าใจถูกมันจะรู้ชัดเลยว่าไม่ใช่เราเกิดไม่ใช่เราแก่ไม่ใช่เราเจ็บไม่ใช่เราตาย มันเป็นแค่สภาวะธรรมสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นจะต้องหมด สิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ต้องหมดมันจะเข้าใจแบบนี้ตรงนั้นแหละแล้วจะมีใครเหนื่อยจะมีใครทุกข์อ่ะ มันก็ไม่มีผู้เหนื่อยไม่มีผู้ทุกข์ ไม่มีผู้ไม่มีผู้ ไม่มีผู้ต้องถึงอะไรไม่มีผู้ได้อะไรไม่มีผู้เป็นอะไรไม่มีผู้บรรลุอะไร ไม่มีผู้เลย เนี่ยตรงนี้มันจะดับหมดเลยอะ ถ้าเห็นตรงนี้เขาเรียกว่าดับเนาะตายก่อนตายก็ได้ตายจากความหลงผิดตายจากความเป็นตัวตนตายจากความเป็นกู อันนี้ตายรอบแรก ตายก่อนตาย ตายตายครั้งที่สองคือตายคือขันธ์ห้าแตกดับเข้าไปเผาถูกฝังไปเผาไปอันนี้ก็คือตายครั้งที่สองแต่ถ้าตายก่อนตายก็คือมีปัญญาเข้าใจถูกตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยว่า เออ ตัวกูความเป็นตัวกูความเป็นตัวเราดับสิ้นแล้ว ไม่มีแล้ว ตรงนี้เขาเรียกว่าตาย ก่อนตาย อ่ะวันนี้ก็สมควรกับเวลาอ่ะกลับมา